อะไรอ่ะจีบกันเหรอ
ไม่ใช่คุยกันเฉยๆไม่ได้เจอกันนาน
แจ็คกี้ชอบเพื่อนเราเหรอ
ใช่ครับชอบมานานแล้วด้วย
อุ้ยจุกยังไงอ่ะเนี้ยต้องต่อยแจ็คกี้แล้วนะ
ผมก็ชอบมานานแล้วครับ
อ่า
ชอบ
ผมรู้จัก
เฮ้ยบนหลังคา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 
มามาหาที่บินแล้วครับ
ใครอะ แจ็คกี้เหรอแจ็คกี้สักตรง
สั่งผมมาไหมครับ
เฮ้ย
สั่งผมมาไหมครับ
เต็มหน้าจอเลย เต็มหน้ากระถินเลยสวัสดีค่ะ
เต็มใจไหมครับเต็มใจได้ไหม
สวัสดีค่ะบอส
ใครบอสผมชื่อจุกครับ
อยากเป็นลูกน้องได้ไหมคะ เป็นลูกน้องได้ไหม
เป็นน้องรักไหมล่ะน้องรักแทนไหม
<laughs>
บนครับตมด้านบนได้ตมด้านบนนะครับ
คุณสั่งผมคุณสั่ง
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใส่ต่างหูได้วยเหรอเดี๋ยวนี้ทำผมใหม่ได้เหรอเริ่มเป็นผมแบบ
ใช่ครับเพราะว่า เพชรในหูผม
มันต้องไปแล้วอ่ะ
เพชรในหูผมยี่สิบเค ไอสัตว์เอ้ย
จุก
ทำไมคุณทำไมคุณเปลี่ยนทรงผมอะ เปลี่ยนสี
อุ้ยทำไมทุกคนเข้ามาเร็วจัง ใครอ่ะ
เข้ากันไว
ใครอ่ะ ใครอ่ะหัวเขียวอ่ะ หัวเขียวใครอ่ะคะ นิกกี้เหรอ
ใครครับเนี่ยคุณคือใครอ่ะคุณกฐิน
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
ทำไมเปลี่ยนสีผมล่ะครับ
ปลอมตัวค่ะ
ปลอมตัวทำไมครับ
เรื่องก็เลยปลอมตัว
ปลอมตัวทำไมครับใจไม่สู้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อย่าทำเสียงอย่างนี้ได้ป่ะผมเขินอะ
ฮะเขินเรื่อง
แบบคุณดูพูดแบบไม่ใช่ปกติอะ
ฮะ
คุณทำแบบทำตัวน่ารักใส่ผมด้วยครับ
โอ้ยปากหวานเหมือนเดิมเลย
อืม
จริงปากหวานเหมือนเดิมเลย สบายดีไหมคะ ทำไมไม่เป็นตำรวจต่อคะ
อ๋อคาใจเหรอครับ คือคาใจที่เป็นตำรวจเหรอ
เปล่า
ใจผมเป็นตำรวจให้ผมไปจับคุณเหรอ
ไม่ใช่ อ๋อเป็นตำรวจชั่วคราว
ใช่ครับ เป็นไงบ้างโรเตียซิกซิกอะ
อุ๊ยกฐินไม่ได้เข้าเมืองตั้งห้าวันค่ะเพิ่งเข้ามาก็มีเรื่อง ก็สนุกดีค่ะแบบ แบบตีง่ายดี
อ๋อไม่ได้ยากเหรอ
ไม่ยาก
แล้วเราเก่งหรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ยาก
ไม่ใช่อะ เพื่อนมาแล้ว
ไหนครับ ผมคุยกับคุณจะให้ผมโฟกัสเพื่อนทำไมล่ะ
ไม่ เผื่อเพื่อนรออยู่
ใช่ไหม
ไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอ้ จุกพอมีเด็กสักอันไหม
โอเคไล่กันไปก็ได้
ไม่มี
ไม่ใช่
เดี๋ยวเพื่อนเขาแบบเขาเขาแบบ ไปเจอกูนาเขาแบบเขาไล่กูเลยอ่ะดูดิเพื่อน
โอ้ยไม่ใช่
โคตรใจร้ายอ่ะโคตรใจร้ายอ่ะ
จริงโคตรใจร้ายอ่ะใจร้ายไปเปล่า
ใช่ แต่ดูเขากูว่ามาทำไมกูว่าทำไมช่วงนี้กูไม่เจอเขาเลยดูเดี๋ยวเขาแต่งตัวหนีหนีหนีกูอะดูดิแต่งหน้าหนีกูอะแต่งผมหนีกูอะ
เออ เออ เออ
ไม่
เออ
ปลอมตัวค่ะมีเรื่องอยู่ปลอมตัว
เชี่ยไม่มีโทรศัพท์
กูว่าแล้วทำไมแบบว่าช่วงนี้ไม่เจอเขาเลยอ่ะ
อืม
เขาก็เขาก็คงแบบว่าตายจากใจกูไปแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ
ก็ตีไม่พักเลยอ่ะก็ถิ่นนึกว่าจะได้พักแล้วอ่ะได้ตีต่ออีก
อืม
ไม่ได้ว่างทำอะไรเลยค่ะอยู่แต่โรงพยาบาลกับคุกกับเลเบลกับบ้าน
มีมีมีเรื่องไม่ว่าเจียดเวลาให้พี่บ้างแค่นั้นแหละแบบเข้าใจว่า
อะไรอ่ะอันนี้คือเขาคบอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พูดเพื่ออะไรอ่ะเนี้ย
กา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 
เป็นไงบ้างคะเขาเป็นบอสเป็นไงบ้าง
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นลูกน้องมันครับ
ผมไม่ผมไม่เคยเป็นบอสครับ
อ้าว
ผมไม่เคยเป็นบอสครับ ผมก็คือผมเหมือนเดิมครับจุกก็คือจุก
นี่ ไม่มึงจะแอคอะไรอ่ะอันนี้คือมึงจะแอคโชว์เพื่อ อันนี้พูดให้ดูหล่อเพื่ออันเนี้ย
แล้วล้ออะไรกัดที่คอกันเนี่ย เป็นดำๆก้อนๆอะ
น่าจะเป็น โอ้โห
โอ้โหแจ็คเขาด่ามึงอ่ะ
ไม่ใช่กู มึงอ่ะ
ผมไม่มีครับผมไม่มีผมไม่ได้สักแจ็คสักอยู่คนเดียวนู่น
ไม่เขาบอกว่าคอมึงคาร์บอน
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อันอันนี้ได้ต่างหูแบบเจาะหรือว่าเป็นแบบหนีบคะ
เขา
ไม่
เนี่ย
มันคือมันคุณรู้ว่าอะไรคือผมสักผมสักไว้ไงว่าวันเวลาที่ผมไม่เจอคุณอ่ะผมสักไว้สักไว้เรื่อยๆจนกว่าผมจะเจอคุณอ่ะผมถึงจะไปลบออก
โอ้โห
โอ้ยมัน
สักได้ที่ใครอะครับที่ใครอะ
ใช่ครับใช่ครับ
สักได้ที่ใครครับ
แต่แจ็คอะมันไม่ได้สักครับมันโดนล้อจักรยานเหยียบมาดูลายสักดี
มันแบบมันไม่เหมือนลายสักเลยอะก็ถิ่มไป
ไม่ใช่ครับ
ๆใช่ครับ
ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับ
ได้ยินเสียงเพื่อนบีบแต่อะกลัวเพื่อนว่า
เดี๋ยวผมไปส่งคุณก็ได้เดี๋ยวผมไปส่งคุณก็ได้ผมมีรถ
ใช่ครับรถผมเป็นล้านอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้สิคะมันมีเรื่องอยู่เดี๋ยวมันมัน
ไม่
ไม่ได้
ตาม
เดี๋ยวผมไป
เป็นไรครับ
ไม่ทัน
ส่งคุณเองครับคุณไปกับผมคุณไม่โดนตีหรอกถ้ามันตีผมเดี๋ยวผมก็ทืบมันด้วย
ตอนคุณไปตอนคุณมีเรื่องแต่กรอบก็จะไปส่งคุณเลยนะ
ใช่
งับงับงับเหี้ยอะไร กูกู
อ้าว ด่ากูเนี่ย
ไอ้กูกูไม่ตอบไม่ครับพี่ชายครับเหี้ยอะไร
อืม
แต่ไม่เห็นไปเลยครับคุณจะรีบไปจากพวกผมไปไหนครับเนี่ยผมไม่ได้สำคัญแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้คุณมีแต่เสาร์อาทิตย์ไงในใจอ่ะ
ไม่ใช
ไม่เคย่มีพวกผมเลยโคตรเซ็งอ่ะโคตรเศร้าอ่ะจริงแล้วจูบเพื่อน คนมาที่หลังก็ต้องไปก่อนอ่ะเจ๊เฮ็ด
ใช่ครับ ใช่
เอา อันนี้ไปไหนกันคะเนี่ยทำอะไรกันอยู่สองคนแบบว่าไม่ใส่เสื้อแก๊งชิลแล้ว ไม่มีเรื่องแล้ว
แต่ก็มีครับน่าจะมีเร็วๆนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเตรียมตัวอยู่แล้วค่ะ
น่าจะมีตรงนี้แหละน่าจะมีตรงนี้เลยครับตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
กับกระถินใช่ไหมมา
มีสนับอะครับ ผมจะทำสวนสนับอะถ้าคุณแบบมีสนับ
ไม่มีกระถินไม่ม
ใช่ครับผมมีผมเป็น training ด้วยช่วงเนี้ยวัยรุ่น
ี
training อ่ะ
โอ้ยจริงเหรอมาติวกระถินด้วยกระถินแบบฝีมือตกมากเลย
ใช่ครับ เฮ้ย
ขอวิชาหน่อยละ
เฮ้ย
ให้ผมบอกให้ผมบอกทิกด้วยให้ผมจับเมาส์ให้ครับ
อะไรอ่ะจีบกันเหรอ
ไม่ใช่คุยกันเฉยๆไม่ได้เจอกันนาน
แจ็คกี้ชอบเพื่อนเราเหรอ
ใช่ครับชอบมานานแล้วด้วย
อุ้ยจุกยังไงอ่ะเงี้ยต้องต่อยแจ็คกี้แล้วนะ
ผมผมก็ชอบมานานแล้วครับ
อ่า
ชอบ
ผมรู้จักคุณก่อนมานะผมรู้จักคุณก่อนมานะ
สามเศร้าวะ
ใช่ผมรู้จักหลังคุณแต่คุณอยู่กับผมเยอะเยอะกว่ามันแน่นอนอ่ะ
เฮ้ยมีสาวฮอตอะแถวเนี้ยไปดีกว่าสาวฮอตอ่ะ
อืมเงียบพร้อม
เอาตรงๆอ่ะถ้าผมมีคุณไปร้านข้าวด้วยอ่ะผมแทบไม่ต้องสั่งข้าวพิเศษอ่ะเพราะว่าคนพิเศษมันยืนอยู่ข้างๆผมอ่ะ
โอ้โหทวิตเตอร์โนหนึ่งครับเนี่ย
ใช่ของแฟน
ผมรู้จักคุณก่อนมันนะ
อร่อยไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับคนมาก่อนมาหลังก็เท่าเดิมครับถ้าคุณรู้สึกกับใครก่อนใครหลังก็เหมือนเท่าเดิมใช่ไหมล่ะ
จะไปบ้าน
มันอยู่ที่ว่าคุณรู้สึกกับใครมากกว่าแค่นั้นแหละ
เก็บไว้ทั้งสองคนเลยโอเคไหม
ผมไม่เอาครับอยู่เหม็นนะเหม็นนะเหม็น
ใช่ครับใช่ครับเหม็นเหมือนกันครับ
เฮ้ยทีมอัลฟาเราไปเติมอาหารกันเดี๋ยว
เขาจะไปกันแล้วเดี๋ยวกฐินจะไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะไว้เจอกัน
เฮ้ยเดซี่
ไว้ไว้เจอกันใหม่นะ
ต้องอะไรวะ
โอกาสดีกว่านี้เราไว้คุยกันใหม่นะคะบ๊ายบายนะ